สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามอัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อครับ หลายคนอยากจะรู้ว่า สำหรับทางด้านลีกญี่ปุ่นเนี่ย จบเป็นที่เรียบร้อย ผลงานของสาวไทยที่ไปสังกัดทีมของลีกญี่ปุ่น ผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยสรุปผลงาน หก นักตบสาวไทยในวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น ซึ่งพิมพิชยาเป็นเดอะแบกทำแต้มสูงสุดในทีมครับ โดยเรื่องนี้นะครับ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม หกเจ็ด หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสาม ขีดยี่สิบสี่ ดิวิชั่น หนึ่ง นะครับ รอบชิงชนะเลิศ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับ แชมป์เก่าของเพียวอัชรพรคงยศ เอาชนะทางด้าน เจ ที Marvelous ซึ่งเป็นจ่าฝูงไร้พ่าย สามต่อหนึ่ง เซตไปได้ครับ ป้องกันแชมป์ได้อย่างสำเร็จ ถือเป็นแชมป์สมัยที่ เก้า ของทางด้านทีมอีกด้วยครับ ทั้งนี้สำหรับทางด้านเพียวอัชราพรคงยศนะครับ ซึ่งสังกัดทีม เอ็น อี ซี Red Rocket เป็นแชมป์ลีกเนี่ยนะครับ เป็นแชมป์ถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิ ซึ่งอัชราพรทำได้ทั้งหมด สามร้อยสี่ คะแนน แบ่งเป็นโจมตี สองร้อยห้าสิบ บล็อก สามสิบแปด แล้วก็เสิร์ฟ เอช อีก สิบหก คะแนนครับ ส่วนทางด้านเตย หัตถยาบำรุงสุข สังกัดทีม โตโยต้า ออโต้บอดี้ ควินซี นะครับ อันดับ หก ฤดูกาลปกติ อันดับ สี่ รอบน็อกเอาท์ครับ หัตถยาทำแต้มได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด คะแนน แบ่งเป็นโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บล็อก สี่สิบห้า แล้วก็เสิร์ฟ เอช อีก แปด คะแนน ทางด้านทางยุ้ย ชิตพรกำลังมาก สังกัดทีม ฮิซามิสึสปริง อันดับ สาม ฤดูกาลปกติ แล้วก็อันดับ หก รอบน็อกเอาท์ครับ เนื่องจากได้รับบาดเจ็บในช่วงแรก แล้วก็ทีมนะครับก็ไม่สามารถที่จะเร่งใช้งานได้ให้รักษาจนกว่าจะหายดี ทำให้กว่าจะกลับมาเนี่ยนะครับ มีชื่อกับทีมก็ตอนปลายเดือนมกราคม แถมหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นทำให้เธอเนี่ยนะครับไม่มีแต้มในซีซั่นนี้เลยนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับจะเป็นทางด้านแนนทัดดาวนึกแจ้ง สังกัดทีมฮิตาชินะครับ ซึ่งจบอันดับที่ เจ็ด โดยทัดดาวทำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คะแนน แบ่งเป็นโจมตี หนึ่งร้อยสอง บล็อก ยี่สิบห้า แล้วก็เสิร์ฟ เอช อีก สอง คะแนน ส่วนทางด้านไก่วิมลรัตนพันธ์ สังกัดทีม โทเรแอโรครับ จบอันดับที่ แปด โดยทางด้านวิมลรัตน์ทำได้ทั้งหมด แปดสิบ คะแนน แบ่งเป็นโจมตี ห้าสิบสี่ บล็อก ยี่สิบ แล้วก็เสิร์ฟ เอช อีก หก คะแนน แล้วก็ สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านบีมพิมพิยากกรำนะครับ สังกัดคุโรเบะ อควาเฟรี่นะครับจบอันดับ สิบเอ็ด ทางด้านพิมพิชยาทำได้ทั้งหมด สามร้อยสิบ คะแนนครับ แบ่งเป็นโจมตี สองร้อยแปดสิบสอง บล็อก ยี่สิบ แล้วก็เสิร์ฟ เอช อีก แปด คะแนนนะครับ ซึ่งนับเป็นอันดับ สิบสอง ทำแต้มสูงสุด ซึ่งเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในทีมคุโรเบะนะครับ ถึงเป็นที่ไปที่มาของคำว่า The Bag นั่นเองครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นผลงานนะครับของทีมสาวไทยแต่ละคนนะที่ไปสังกัด ในลีกของญี่ปุ่นในแต่ละทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แข่งขันดิวิชั่นหนึ่งจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนั่นเองครับ ทางด้านพิมพิชยากกรัมเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเดอะแบกของทีมคุโรเบะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในทีมนั่นเอง คนญี่ปุ่นนะครับต่างก็ชื่นชอบนะแล้วก็ยอมรับเลยว่าโอ้โหการมีพิมพิชยากกรัมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปสังกัดให้คุโรเบะเนี่ยนะครับถือได้ว่าไปแบกทีมคุโรเบะให้ประคับประคองนะครับการแข่งขันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของวีลีกในครั้งนี้ของญี่ปุ่นนะ ทีนี้นะครับคุณผู้ชม โดยทางด้าน เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยนะครับของทางด้านเพียวอัชรพรคงยศนะ ซึ่งเขาก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ โดยที่ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นสมัยแรกปีนี้ก็เป็นปีสมัยที่สองนะครับ ถือได้ว่าป้องกันแชมป์ได้อย่างสำเร็จแล้วก็ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่สังกัดวีลีกของญี่ปุ่นเนี่ยถือได้ว่าสร้างผลงานทุกๆคนนะครับสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับผลงานก็โอ้โหเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับ คนญี่ปุ่นก็ชื่นชอบนะ เท่าที่แอดมินได้เคยไปอ่านคอมเมนต์นะครับก็ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่ได้สังกัดวีลีกของญี่ปุ่นในแต่ละทีมในครั้งนี้นั่นเองคุณผู้ชม นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ ติดตามกันได้ใหม่ครับข่าวสารวอลเลย์บอลแล้วก็กีฬาต่างๆ ด้วยหากมีความ คืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในแต่ละรายการจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งรวมถึงถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันลีกหรือว่ารายการอื่นๆนะครับที่เราสามารถติดตามได้เดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ